นี่นะครับถนนจากยะลา ไปสู่หาดใหญ่ถือว่าเป็นถนนเส้นที่ดีที่สุดและสวยงาม ครั้งหนึ่งในชีวิตครับรายการทั่วไทย by โกดำก็มาถึงจังหวัดยะลาแล้วก็มาเจอมิตรภาพดีๆของชาวยะลานะครับ ต้องยอมรับเลยว่าที่จังหวัดยะลามีอาหารอร่อยเยอะมาก มีการค้าขายมีถนนหนทางการเดินทาง บ้านเมืองสะอาดน่ามาสัมผัสมาเยี่ยมชม นะครับมีสถานีรถไฟอยู่กลางเมืองรถไฟก็สวยงามนะครับ ต้องยอมรับเลยครับว่าที่จังหวัดยะลา เราจะได้เห็นรอยยิ้มที่มีมิตรภาพมีร้านอาหารอร่อยอร่อยเยอะนะครับ
เนี่ยนะครับ มาที่จังหวัดยะลามาร้านนั่งอย่าลืมสั่งนะครับ
ต้องขอบคุณ ท่านนักรบทองแดง คณะกรรมการ
โรตีกรอบแล้วก็ยังมีโอ้โห เครื่องเคียงน่าทานมาก
สมาคมปัญจศีลรัฐแห่งประเทศไทยที่ได้พาผมมาทริปนี้นะครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับคุ้ม จริงๆที่ได้มายะลา
ขณะนี้ผมกำลังเดินทางมุ่งสู่
วันนี้ได้ทานอาหารอร่อยๆต้องขอบคุณอาจารย์นักรบมากนะครับ
อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาเพื่อจะ นั่งเครื่องเข้ากรุงเทพมหานคร คงจะได้มี อีกครั้งนะครับที่เราจะเดินทางมาเยือน มาทานทุเรียน ที่จังหวัดปัตตานีนะครับเพราะว่าเขาว่าทุเรียนที่นี่เป็นทุเรียนหาดทรายขาว หรือน้ำตกที่สวยงาม มีบรรยากาศกลิ่นโอโซน แล้วก็ยังมี น้ำทะเลนะครับ เป็นทุเรียนที่อร่อย อีกจุดหนึ่งของประเทศไทยนะครับ รายการทั่วไทย by โกดำคงจะได้มาชิมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเร็วๆนี้
ภาพมากนะครับไม่ว่าจะศาสนาใดก็แล้วแต่มีแต่รอยยิ้มนะทุกคนเนี่ย เรามาทานโรตีวันนี้ทำกันสดๆเลยนะ เนี่ยทำกันสดๆแล้วมันจะกรอบๆหอมอร่อยมาก นะครับ นี่นะครับอาหารเช้าของชาวยะลานะก็ถือว่าเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาหน่อยชื่อร้านบอกร้านหน่อย
อยู่ร้านนั่ง
บอกนิดนึงชื่อร้านเบอร์โทร วันนี้ผมบุกมาถึงยะลาแล้วนะก็มารายการทั่วไทย by โกดำวันนี้ก็ได้มาเยือนแล้วก็ได้มาเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นมิตรภาพนะครับ ไม่ว่าจะร้านอาหารของไทยของจีนหรือของอิสลามเนี่ยทุกคนมีแต่รอยยิ้มนะฮะเราจะเห็นแต่รอยยิ้มของผู้คนของชาวจังหวัดยะลานะครับ ตามข่าวนั้นไม่เป็นสิ่งที่จริงเลยนะพอเราเข้ามาเมืองนี้เราจะเห็นเลยว่าทุกคนมีน้ำใจมากนะฮะและทุกคนเอื้ออาทรกัน เนี่ยนะครับมาที่จังหวัดยะลามาร้านนั่งอย่าลืมสั่งนะครับ โรตีกรอบแล้วก็ยังมีโอ้โห เครื่องเคียงน่าทานมาก ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับคุ้มจริงๆที่ได้มายะลา วันนี้ได้ทานอาหารอร่อยๆต้องขอบคุณอาจารย์นักรบมากนะครับ ครับนี่คือร้านอาหารของชาวอิสลามนะ วันนี้รายการทั่วไทย by โกดำเข้ามาถึงแล้วนะครับ เป็นร้านที่โอ้โหสะอาดมากนะ เราจะสังเกตว่าร้านอาหารที่ยะลานี้สะอาดมากแล้วก็ ปลอดภัยแน่นะครับที่นี่ นี่นะครับ นี่คือการทำอาหารนะถือว่าสุดยอดจริงๆ
สอดไส้ขวา
นี่คืออาหารประจำถิ่นนะเป็นอาหารประจำถิ่น
ใช่ค่ะซึ่งมันไม่ได้มีที่อื่นจะหายากมาก
ครับเขาเรียกอะไรนี้
เขาเรียกว่านาซิดาแก
นากิดาแค
ดาแคก็ได้
ดาแค
นาซิดาแกค่ะ
นะครับ ก็เหมือนข้าวเหนียวบ้านเรา
ไม่เหมือนค่ะเขาผสมข้าวหลายอย่างนะใช่ไหมคะ
นะ
ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นตรงนี้ แต่ว่าจะต้องมีแกง
ต้องยอมรับเลยว่าร้านอาหารเขาสะอาดมากนะสุดยอดนี่นะครับ มายะลาครั้งหนึ่งต้องมาให้ได้นะครับ
กินเนื้อวัวไม่กินค่ะเอาเนื้อไก่
ที่จะขาดไม่ได้ก็คือโรตีนะทุกร้านร้านอาหารดังๆนี่จะต้องมีโรตีที่ยะลาแล้วก็ทำกรอบอร่อยไม่เหมือนที่อื่นนะไม่เหมือนจังหวัดผมนครสวรรค์บ้านผมยัง มี จากยะลาไปเนี่ยแต่ ฝีมือผมว่าที่นี่จะกรอบอร่อย นะครับสู่การไล่น้ำมันออก เทคนิคแต่ละจังหวัดแต่ละสถานที่ไม่เหมือนกันนะนี่คือ เป็นโรตีราคาถูกมากนะธรรมดา2แผ่น25ใส่ไข่25นะครับ มัตตบะ40โรตีกล้วย35โอ้โห ที่ฉาคนยะลาเลยนะได้กินอาหารอร่อยอร่อยของดีๆ นี่ มะม่วงพันธุ์อะไรครับเนี่ยนี่นะครับที่ยะลายังมีมะม่วงไว้ให้ทานเลยนะมะม่วงทานกับข้าวเหนียวมูน ที่นี่มูลสวยมากชอบทุเรียนก็เนี่ยนะครับยังมีทุเรียนพื้นบ้านมากินกับข้าวเหนียว นี่แหละนี่